สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft สำรวจนะครับ วันนี้ผมจะมาสำรวจ ในส่วนของหมู่บ้านของ villager นะครับ ดูตัวหนังสือนะครับ เป็น ทั้งหมดก็จะมีประมาณ นะครับ มีประมาณ6หมู่บ้านนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านของ โบราณนะครับ หมู่บ้านของชาวบ้านโบราณนะครับ โอเค ก็ลักษณะของบ้านก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เหมือนอียิปต์เลยนะครับทุกคน โอเค เราจะลงไปดูกันนะครับ ลักษณะของบ้านก็จะเป็นสร้างด้วยหินนะครับ ชาวบ้านก็จะ ใส่ชุดที่ โบราณนะครับทุกคน นี่นะครับ ลักษณะของบ้าน ตรงนี้ก็จะมีพืชผักสวนครัวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาก็จะปลูกผักสวนครัว เป็นต้นไม้อะไรไม่รู้นะครับ สีฟ้าๆนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ในส่วนของบ้านก็จะเป็นบ้าน ชั้นเดียวนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ มันก็ดูสวยนะทุกคนผมว่า นะครับ นี่ดูสวยนะครับ ชาวบ้านก็น่ารักนะครับ สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ไม่มีหรอกพ่อหนุ่ม ไปเถอะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเขา แล้วก็ จะมีนี่นะครับ เป็นที่หุงข้าวนะครับ ทุกคน เนี่ยลอยฟ้า โอเค ตรงนี้ นี่ก็จะเป็น อะไรไม่รู้ผมลงไปดูก่อนนะ สำหรับข้างใต้นี้ก็จะเป็นเหมืองนะทุกคน ก็เหมือนกันกับ ชาวบ้านเหมืองนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ทุกคน ก็ปกติดีนะครับ ไม่มีอะไร ให้ตกใจมากๆ มีแค่เหมืองแล้วก็อะไรต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ไปหมู่บ้านที่2กันนะครับ นี่นะครับก็เป็น หมู่บ้านโบราณนะครับ ตรงนี้ มาจากตรงนู้นก็ใช่นะครับ มี2ที่เลย หมู่บ้านโบราณนะครับ โอเคครับ เราจะไปเนเธอร์กันทุกคน ไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงเนเธอร์ที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน มาโผล่ตรงไหนของโลกเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล จะรู้จักหนังสือนะครับ นี่นะครับ Nether Village ทำไมไม่มีอ่ะ มันเป็นหมู่บ้านของไอ้พวกนี้นะ ไอ้ตัวนี้ ดูสิครับทุกคน นี่เห็นละ นี่นะครับ หมู่บ้านเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆเลยแล้วกัน นี่นะครับ มันก็จะดำๆแบบนี้แหละ ดำๆแแบบนี้เลยทุกคน จะลองเข้าไปสำรวจดู โอเค นี่นะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ เขาก็จะอยู่ตาม มุมอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ หมู ตามที่เขาพูดไปเลยนะครับ ในหนังสือเนี่ย
เขาบอกว่าดูเหมือนว่าเนเธอร์จะเป็นโลกที่แปลกประหลาดเนื่องจากมีไฟลาวาและอากาศร้อนมากมายทำให้ที่นี่เป็นสภาพ ต่อการอยู่ยาก การอยู่อาศัยเป็นเวลานานนั้นเป็นสาเหตุให้ชาวบ้านเนเธอร์จึงอยู่ห่างไกลจากสายตาระยะหนึ่ง พวกเขาสร้างบ้านของพวกเขาในทะเลสาบลาวา อาศัยร่วมกันกับสิ่งมีชีวิตกลุ่มอื่นๆ อย่างสงบสุขนะครับ และขอเตือนไว้ก่อนว่าเนเธอร์ยังคงเป็นสถานที่อันตรายพอสมควรดังนั้นโปรดระมัดระวังในการผจญภัยของคุณ
จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของ บ้านของ villager ของหมูนะครับ เป็นบ้านหมู นี่นะครับหมูป่าก็มีนะครับ โอเคเราจะกลับไปสู่โลกความเป็นจริงของเราก่อนนะครับทุกคน โอเคเราจะสร้างประตู นรกเรากลับไปกันนะครับทุกคนตรงนี้เลยแล้วกัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1โอเค กลับกันทุกคน กลับแล้วนะครับ คุณหมูครับ ผมกลับแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็สำรวจมาประมาณ 2 หมู่บ้านแล้วนะครับ เหลือหมู่บ้าน The End Village อ๋อ บ้านนี้เรายังไม่ไปสำรวจนี่หว่า บ้าน End Villager เราสำรวจไปแล้วคือ บ้าน ของ คนเผ่าโบราณแล้วก็ บ้านของหมูนะครับ ต่อไปก็ นี่ไงทุกคน อันนี้คือหมู่บ้านอะไรครับเนี่ย อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านของ เดี๋ยวลงมาดูก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เช็คข่าวก่อน หมู่บ้านธรรมดานะครับ หมู่บ้านนี้ไม่มีอะไรมาก ดูจากมุมบนสูงบ้าง นี่นะทุกคน โอเค โอเคครับทุกคน สำหรับบ้านที่3ก็จะเป็น ในหมู่บ้านของ นี้นะครับคนนี้
เขาบอกว่าชาวบ้านได้รวบรวมแร่และทรัพยากรไว้มากมาย หากคุณสามารถหาคนงานเหมืองได้ เขาอาจจะแลกเปลี่ยนกับคุณ ในถ้ำลึกสมบัติล้ำค่าคืออาหาร เพราะมันหายากมาก ผู้จัดการด้านเสบียงจึงเข้ามาช่วยคุณเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะต้องไม่หิวในระหว่างการเดินทาง
โอเคเลยนะครับทุกคน นี่นะครับสำหรับ หมู่บ้านเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ หมู่บ้านนี้ มีเหมืองเหมือนเช่นเคยนะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นไปสำหรับด้านบน อาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับทุกคนจะประมาณนี้นะครับ สำหรับหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านต่อไปเลยนะครับทุกคน โอเคครับเราก็มาพบหมู่บ้านที่4ของเราแล้วครับกับหมู่บ้านนี้นะครับเนี่ย ผมดูก่อน แป๊บหนึ่งนี่นะครับ Nether นะครับ เป็นหมู่บ้านของหมู อันนี้ก็จะเป็นทอง อุ้ยมีอะไรย่างด้วย ข้างในบ้านนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ก็ทั่วไปนะเป็นหมู่บ้านของหมูเนาะ เราจะไม่ลงอะไรรายละเอียดอะไรมากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสัตว์นรกปะปลายนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะมีพวก Enderman นะครับ ที่มันสู้กันกับอะไรอยู่ อ้าวหายตัวแล้ว ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหมู่บ้านของหมูพวก สื่อนะครับบอกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่ามันว่างเปล่า แต่ว่า คุณดูดีอาจจะสังเกตเห็นสิ่งที่มัน สะดุดตาคุณบ้างนะครับ ในแกคุณรู้ใน Enter ว่ามีอะไรบ้าง โอเค ก็ ประมาณนี้นะทุกคน สำหรับ หมู่บ้านของ Enderman นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย โอเคเราไปหมู่บ้านต่อไปเลยนะครับทุกคน จะเป็นเหลือแค่หมู่บ้าน ซากุระแล้วก็หมู่บ้านเห็ด2หมู่บ้านนี้นะครับทุกคน โอเคครับสำหรับ บ้านเห็ดก็เราก็พบกันแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับหมู่บ้านเห็ดนะครับ มีอะไรกันบ้างเอ่ยไปดูกัน ตัวนี้ก็จะมีเตียงคู่นะครับทุกคนแล้วก็ ชาวบ้านก็จะหัวเห็ดอย่างนี้เลยนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับทุกคน ก็ เราก็ ถือว่าหาอยู่นานเลยนะทุกคนนะกว่าจะมาเห็น หมู่บ้านเห็ดอะไรพวกนี้นะผมแบบถ้าแบบดูเผินๆนี่แบบ เป็นไงฮะแบบ มองไม่เห็นอ่ะต้องทุกคนลองดูเองนะเดี๋ยวผมจะ เฮ้ยจะเผาบ้านเขาซะแล้ว <laughs> What is this นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ถ้ามองดูดีๆเฮ้ยนี่มันเป็นต้นไม้นี่หว่าแต่จริงๆมันคือหมู่บ้านเห็ดนะครับนี่นะครับทุกคน นี่นะครับนี่ผมถือดาบดีกว่าเดี๋ยวมันจะไปเผาหมู่บ้านเขา โอเคนี่นะครับ ชาวบ้านก็จะอยู่กันตามนี่ครับนี่ครับสวัสดีครับมีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ ผมคิดว่าบ้านของคุณดูสวยงามมากเลยนะครับนี่เป็นเห็ดอย่างนี้ โอเคเข้าไปดูในบ้านก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมี ประตูนี้เป็นห้องนอนนะครับ ก็ดูดีนะทุกคนนะสำหรับบ้านเห็ดโอเค เขาบอกว่าอะไรบ้านเห็ดเดี๋ยวผมดูก่อนนะ
หมู่บ้านเห็ดซ่อนตัวอยู่ในป่าโอ๊กที่รกลึกลับและมืดมิด
Mushroom Villager นะ
ชาวบ้านที่ปลูกเห็ดอาศัยอยู่ในบ้านที่แกะสลักด้วยเห็ดขนาดยักษ์ พวกเขาชื่นชอบสภาพแวดล้อมที่มืดมิดและอบอุ่นที่พวกเขาอาศัยอยู่
หาหมู่บ้าน ซากุระกันนะครับ โอเคทุกคนไปต่อกันกับหมู่บ้านซากุระนะครับ โชคดีนะครับหมู่บ้านเห็ดผมไปก่อนละกัน ตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านโบราณตรงนี้ก็หมู่บ้านเห็ดโอเคไปกันทุกคน โอเคฮะสำหรับ หมู่บ้านของ ซากุระเราก็มาพบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ Curry's Blossom Village เขาบอกว่า
ลึกเข้าไปในใจกลางป่าซึ่งซ่อนตัวอยู่ในท่ามกลางใบซากุระชมพู คุณจะได้พบกับหมู่บ้านที่หาได้ยากที่สุดนั่นคือหมู่บ้านซากุระ ชาวเมืองมีความรักอย่างลึกซึ้งต่อสองสิ่งนั้น คือดอกไม้ไฟและสีชมพู ราวกับว่าได้ก้าวเข้าไปในเทพนิยายเลยใช่ไหมล่ะ
โอเคฮะสำหรับ หมู่บ้านของ ซากุระนะครับก็จะเป็น หมู่บ้านตามสไตล์ปกติทั่วไปเลยนะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับที่เขาปลูกไว้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไป เป็นบ้านนะครับตรงนี้ นี่นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับ ผมก็จะไม่เล่นเกม Minecraft นะครับทุกคนจะไปเล่นเกมอย่างอื่นแทนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ mod Minecraft นะครับ ทุกคน ไม่ค่อยมีการอัปเดตเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมี mod ให้เล่นมากเท่าไหร่ ผมก็จะ จุดโปรเจกต์ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มี mod ใหม่ๆที่อยากให้ผมเล่นก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ และถ้าใคร ที่ เข้ามาแล้วนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้ผมก็สามารถ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดใจให้ผมได้นะครับสำหรับ EP นี้ก็คงจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ จะเป็นในส่วนของโปรเจกต์เกมไหนนั้นก็รอติดตามกันนะครับทุกคน โอเค ไปละ บ๊ายบาย จบแล้วโปรเจกต์เกมนี้ทุกคน